สวัสดีค่ะ บริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยยินดีให้บริการค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในศูนย์บริการกันค่ะ
ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่ใบลิฟต์และเครื่องมือช่างค่ะ ถัดมาจะเป็นพื้นที่พักคอยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นพื้นที่รับรถค่ะ
รอบต่อไปรอบ 6,000 กิโลนะครับ ให้ลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นยางนอกลดราคา
ยังไงก็คุ้ม
ยังไงก็คุ้มยางมาตรฐาน Honda ราคาพิเศษ
ยางมาตรฐานฮอนด้าราคาพิเศษ